สวัสดีค่ะพี่น้อง รีดนาค่ะ มื้อนี้รีดนา เอารถใหญ่มอบ เอารถใหญ่รีดแล้ว มอบแล้ว แต่มันบ่ค่อยลงเนาะค่ะ บ่ค่อยลงก็เลยต้องเอาอันรถน้อยมารีดอีกเทื่อหนึ่ง ก็จั่งเรียบจักหน่อย นี่ค่ะ ชาวไร่ชาวนา การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็หลายขั้นตอนค่ะทุกมื้อนี้ รถใหญ่แต่กี้ก็ว่ารถใหญ่ดีดี เอารถใหญ่แล้วผัดเอารถน้อยเฮ็ดอีกคือเก่าอยู่ค่ะ บ่แล้วเป็นล่ะ นี่รถใหญ่จอดไว้เด้ เพิ่นแต่กี้อยากได้ว่ารถใหญ่เฮ็ดดีดีว่าซั่น ก็เฮ็ดดีอยู่ดอกหวา ความแรงความหยังก็ทันใจอยู่ แต่ว่าความเรียบ มอบแล้วก็สู้สู้รถน้อยบ่ได้ว่าซั่น ก็เลยต้องเอารถน้อยมารีดละบาดนี้ เฮ็ดไปทุกแนวทุกอย่าง ค่าข้าวเพิ่นถูกถูกพี่น้องเอ้ย นาปังให้อันอย่างต่ำๆให้จักสิบบาทแหน่เด้อค่ะเด้อ นาปังเด้อ สิบบาทเด้อค่ะ รอเบิ่งอยู่นี่ รอเบิ่งอยู่ค่ะ ตอนนี้ ว่าค่าราคาข้าวนาปังสิได้พอสิบบาทบ่ ถ้าได้สิบบาทก็สิมืนตาอ้าปากได้จักหน่อย ถังก็เตรียมหว่านพร้อม รีดแล้วก็สิหว่าน บ่สิ้นสุดเป็นค่ะ แล้วนาปีก็คือนาปัง แล้วนาปังก็คือนาปีอยู่หั่นล่ะ ถูกก็ต้องเฮ็ดเด้อค่ะ ชาวไร่ชาวนา แบบนี้ก็ผิดแต่ปวดขายืนว่าซั่น กะกะบ่ถึงกับว่าเหนื่อยคักเนาะ เพราะว่าบ่ได้ย่างเนาะค่ะ แต่ว่าก็เหนื่อยยืนเนาะ เหนื่อยยืนอยู่ว่าซั่น ชาวนาเฮาบ่มีที่สิ้นสุด เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์ กดเลิฟ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุข ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ ขอให้เจริญเจริญ อายุวรรณะสุขะพละ มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ